สวัสดีค่ะ เฮ้เฮความสุขบ้านป่าคลิปนี้เอาบรรยากาศที่บ้านป่าอยู่มาให้ชมกันนะคะ และนี่ก็เป็นป่าของบ้านเราเองค่ะ วันนี้ถือได้ว่าอากาศดีเชียวละค่ะ ก็เลยพามาเดินเล่น และนี่ก็จะเป็นเจ้าก้อนหินที่บ้านป่ามักจะให้อาหารเด็กๆนะคะ ใครบอกว่าอยู่เมืองนอกลำบาก สบายจะตาย ตื่นเช้าขึ้นมาบ้านป่าก็ไปปลุกคนตัดหญ้าและคนสวนในคนเดียวกัน ให้เขามาทำงานนะคะ นั่นก็คือเจ้า robot ตัดหญ้าค่ะ เราไม่ต้องจัดการอะไรเลย เขาจะตัดหญ้าในระดับเดียวกันหมดและสวยเท่ากันอย่างนี้ กินพื้นที่กี่ไร่น้องก็สู้ไหวค่ะ แต่ถ้าเป็นบริเวณตามซอกหรือจุดที่น้องเข้าไม่ถึงบ้านป่าก็จะเล็มเองด้วยเครื่องเล็มหญ้านะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าซึ่งเราจะใช้ด้วยแบตเตอรี่ค่ะ ข้อดีก็คือได้เป็นการออกกำลังกายไปอย่างหนึ่งเลยนะคะ และเจ้าเครื่องเล็มหญ้าด้วยระบบไฟฟ้ากับระบบน้ำมันมันต่างกันยังไง ระบบน้ำมันเขาจะเสียงดังจนต้องใส่หูฟังครอบเอาไว้ แต่ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าโดยใช้แบตเตอรี่เนี่ยเขาจะเงียบกว่ากันเยอะเลยค่ะ และนี่ก็คือผลผลิตของปีนี้ค่ะ นี่ก็คือฟืนนะคะ เราตัดต้นไม้จากป่าของเราเองค่ะ เพื่อที่จะไว้ใช้ผิงไฟในช่วงฤดูหนาวนะคะ ประหยัดค่าไฟไปได้เยอะเลยค่ะ ถึงจะประหยัดแค่ไหนก็ต้องจ่ายเยอะอยู่ดี เพราะว่าในโรงจอดรถของเราก็เปิดฮีเตอร์เอาไว้ตลอดเวลาเช่นกันค่ะ เพราะว่าเวลาบ้านป่าจะออกไปจ่ายตลาดหรือไปที่โรงเรียน บ้านป่าไม่ต้องมารอสตาร์ทรถเพื่อให้ละลายน้ำแข็งก่อนนะคะ ของบ้านป่าเป็นรถยนต์เล็กค่ะ เขาก็จะใช้เวลานานหน่อย ดังนั้นเวลาบ้านป่าเอารถออกมาจากโรงจอดรถบ้านป่าก็สามารถขับฉิวเข้าเมืองได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันบ๊ายบายเฮเดอไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีนะคะ